10กว่าชุดแล้วฮะ แต่ละชุดนี่ไม่รู้มีกี่ใบ
พร้อมยังไปหาที่แอบเลย น้องพีพร้อมยังน้องพีพร้อมยัง
ก็ออกตี้ก่อนสิ
ก่อนนะไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าอยู่ในเซฟเดโดออกมาเซ่ น่ะโชว์เปรี้ยวโชว์เปรี้ยวดูดูดูโอ้โอ้ยิงดิยิงดิโอ้โอ้โอ้หลบแบบดิจิตอลโอ้โอ้อุ้ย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  สัตว์เช็ดเย้ไอ้สัตว์ตื่นเต้น อย่าไปยิงพี่ดิโดพี่ยังไม่มี skill เลยตัวเนี้ย น้องพี่ อยู่บนหอคอยทำไมอ่ะ
ฮะ
อยู่บนหอคอยทำไมอ่ะก็นั่งไปก็พี่ก็เห็น ลงมาซะดีๆ
อยู่ไหนอะ
<laughs> มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นหรอกอ้าวอ้าวงงแล้วสิ งงแล้วสิว่าอยู่ไหน ไอ้สัตว์เกือบ อ้าวลงมาจากหอคอยแล้วใช่ปะ อุ้ยอุ้ยโย จะได้โดนน้องผีฆ่าตายวันเนี้ยครั้งแรก
แน่เหรอ
แน่สิ พี่ถ่ายพี่ก็แหลกนะ อยู่เฉพาะในเมืองนะห้ามออก
อืม ดีนะหนูไม่ยังไม่ออก
กูจะเดินไปดูนะ เขาบอกว่ารถมัน drop อยู่ที่เดิมอ่ะมันจะไม่ไปไหนเลย
หน้าทางเข้าอะเหรอ
นะ ไอ้สามคันมันควรจะเป็นแบบอย่างละคันอย่างนั้นนะ คิดว่าอย่างนั้น
พี่อยู่ไหนกันแน่เนี่ยไม่ได้โรงพยาบาล
หาไม่เจอเหรอตาถั่วมากเลย พี่อยู่ตรงที่น้องพีอยู่แหละ ห้ามไม่ยานะ น้องพี
ตรงไหนบอกมา โอ้
ได้ของฟรีแล้วเว้ย กลับเข้าเซฟมาเอามาต่อเลย
<laughs>
ทำอะไรจ้าทำอะไรจ้า เอ้ยเอ้ย อะไร เออ อุ้ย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  อุ้ยอะไรโอ้โหตายเลย
โห
โอ้โห โอ้เขาหัวตายเลยอะ
โห
เออ
เก็บแผ่นให้หมดยัดเข้าตู้ให้หมด <laughs>
เงือไปอะเมื่อกี้
ยัดเข้าตู้ให้หมด
ยิงเข้าหัวอะ ยิงเข้าหัวโป๊ะตายเลย